การรักษากระดูกและข้อเนี่ยมันเฉพาะเจาะจงมาก การที่จะรักษาได้ถูกต้องเนี่ยเราก็ต้องวินิจฉัยให้ได้ถูกต้องก่อน และการวินิจฉัยที่แม่นยำเนี่ยก็จะนำไปสู่การรักษาที่ถูกต้องมากขึ้นครับ ปัจจุบันนี้การตรวจร่างกายอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถวินิจฉัยได้ 100% แล้วนะครับ ทางศูนย์กระดูกและข้อที่โรงพยาบาลสินแพทย์ศรีนครินทร์นะครับ เรามีแพทย์เฉพาะทางทุกสาขานะครับ ในแต่ละคนเนี่ยก็จะชำนาญไปในแต่ละด้าน เราสามารถดูแลตั้งแต่โรคง่ายๆ ไปจนถึงโรคยากที่ซับซ้อนได้
ความเชี่ยวชาญของผมเนี่ยก็เป็นเรื่องของเวชศาสตร์การกีฬาครับ ส่วนใหญ่คนไข้ที่มาเจอเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 กลุ่ม กลุ่มที่อายุน้อยๆ เป็นอุบัติเหตุจากการกีฬา ส่วนมากก็จะเป็นการบาดเจ็บ เช่นเอ็นไขว้หน้า หรือว่าเป็นพวกหมอนรองกระดูกที่มีการบาดเจ็บ อีกคนไข้กลุ่มหนึ่งก็จะเป็นคนไข้ที่อายุสูงอายุนิดนึง ก็อาจจะมาด้วยอาการปวดข้อศอกเรื้อรัง การรักษาเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยแพทย์ก็อาจจะอาศัยนะครับการซักประวัติและการตรวจร่างกาย รวมถึงการส่งตรวจทางรังสีวิทยานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจภาพถ่ายรังสีเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่าเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ก็จะสามารถช่วยวินิจฉัยได้ ส่วนการบาดเจ็บที่เกิดจากอุบัติเหตุ หรือว่าเรื้อรังจนถึงขั้นต้องผ่าตัดเนี่ยอาจจะก็ต้องมีเหมือนกันนะครับผม
ผมเชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดโรคอุบัติเหตุทางมือ ข้อมือและก็ข้อศอกที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กระดูกหักหลายตำแหน่ง การบาดเจ็บของเส้นเอ็น เส้นประสาท รวมถึงการต่อนิ้วครับ อีกอย่างหนึ่งที่พบได้ในปัจจุบันบ่อยๆ ก็คืออุบัติเหตุข้อมือพลิกจากการเล่นยิมฟิตเนส นอกจากนี้ยังเชี่ยวชาญด้านการรักษาโรคที่มีการปวดมือ ปวดนิ้ว ปวดข้อมือเรื้อรัง รวมถึงมีอาการชาที่เกิดจากการกดทับเส้นประสาทส่วนปลายครับ
ที่เราพบบ่อยของปัญหาทางด้านมือเนี่ยครับอาจจะเกี่ยวข้องกับลักษณะของการใช้งานที่ ซ้ำๆมีการขยับกำแบบ่อยๆ การหยิบจับการเกร็ง การใช้โทรศัพท์ แล้วก็รวมถึงงานบ้านต่างๆด้วยครับ
ของผมก็จะถนัด field เรื่องของข้อเข่าและข้อสะโพกเทียมนะครับ ก็คือจะเน้นในเรื่องของผู้สูงอายุที่มีอาการปวดข้อนะครับ แล้วก็ตัวข้อเข่าและข้อสะโพกที่มีการสึกหรอหรือว่ามีการเสื่อมสภาพแล้ว อันนี้ก็จะสามารถผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียมให้กลับมางอเหยียด แล้วก็สามารถที่จะบรรเทาอาการปวดได้ครับ
ผมเป็นหมอที่เชี่ยวชาญทางด้านศัลยกรรมกระดูกสันหลังครับ ในเคสกระดูกสันหลังส่วนมากแล้วที่เราเจอนะครับ นอกจากการบาดเจ็บหรือการอักเสบที่กล้ามเนื้อหลัง ก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่มักจะมีโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมหรือหมอนรองกระดูกสันหลังปลิ้นซ่อนอยู่ครับ การรักษาที่เป็นมาตรฐานก็คือเป็นการผ่าตัดกระดูกสันหลังโดยใช้กล้องไมโครสโคปเป็นการผ่าตัดที่เป็นมาตรฐานสูงสุดของปัจจุบัน
ทางด้านศัลยกรรมกระดูกและข้อในเด็กเนี่ยที่เราจะดูกันก็คือจะเป็นเรื่องของโรคกระดูกในเด็ก เช่นกระดูกหักและข้อเคลื่อนในเด็ก หรือความผิดปกติของกระดูก เช่นกระดูกขาสั้นยาวไม่เท่ากัน ความผิดรูปแต่กำเนิดของเด็กที่พบกันบ่อยๆจริงๆก็จะเป็นเรื่องของความผิดปกติของการเดินของเด็ก เช่นเดินเท้าบิดเข้าในเท้าบิดออกนอกเท้าแบนเดินเขย่งขาโก่งขาผิดรูป อย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีความกังวลว่าลูกเดินไม่เป็นปกติหรือเปล่า
จริงๆ นวัตกรรมการผ่าตัดในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะปลอดภัยมากขึ้น มีเครื่องมือผ่าตัดที่ค่อนข้างทันสมัย สามารถทำการผ่าตัดแผลเล็ก เจ็บน้อยฟื้นตัวได้ไวได้ครับ
การรักษาเนี่ยไม่ใช่จบที่การผ่าตัดนะครับ หลังการผ่าตัดเนี่ยก็ยังต้องมีการกายภาพบำบัด ซึ่งทางโรงพยาบาลสินแพทย์ศรีนครินทร์เนี่ยหน่วยกายภาพต่างๆเนี่ยของเรามีความครบพร้อมนะครับ
ทั้งเรื่องของเด็กเรื่องของผู้ใหญ่เรื่องของโรคของคนชราเรื่องของแทบจะทุกชนิดของกระดูกและข้อมาที่เดียวแล้วสามารถจะดูได้ทั้งหมดนะครับ
นอกจากนี้ก็อยากฝากให้ มีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเกิดการบาดเจ็บหรือมีการเจ็บเกิดขึ้น อย่าลืมนึกถึงสินแพทย์ศรีนครินทร์นะครับ